สี่สิบแรงทอดใหม่หนึ่งรายการนะครับ ดันหน้าผานหลังใหม่นะครับคันนี้ แท่นเกียร์แจ๋วนะครับ อุปกรณ์ใหม่ด้านหลังนะครับรถเป็นตัวเปล่ามานะครับ ไปเลย ยาวๆเลย รถเป็นตัวเปล่าครับผมใส่ดันหน้าใหม่แล้วก็ใส่หางหลังใหม่ครับผม คันนี้เจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับผมสวยเลยคันนี้ครับผม ปีหกสี่นะครับ ยางเดิมหน้าหลังนะครับยางหลังนี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โฟร์วิวใช้งานปกตินะครับ ยางหน้านี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เจ็ดร้อยสี่ชั่วโมงนะครับผม เครื่องนี่แจ๋วๆนะครับเครื่องเดิม ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดครับ เกียร์ไม่เคยรื้อไม่เคยเปิดนะครับผม หลังเบาะมีถลอกบ้างนะ ตามการใช้งาน ยางหลังนี่ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ยางหน้านี่หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ท้ายสะอาดสะอ้านดีนะครับผม ซิลล้อฝั่งขวาแกะแล้วซิลล้อฝั่งซ้ายไม่เคยแกะนะครับฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับผม ผันใหม่พันห้านะครับ สยามสโตล่าครับผม สินค้าคุณภาพมาตรฐานส่งออกนะครับ ไถดีนะครับไม่เป๋ ช่วงล่างแห้งนะครับเป็นรถไล่นะครับ เป็นรถที่เจ้าของเดิมมีรถใหญ่อยู่แล้วครับผมก็เลยซื้อรถเล็ก ไปใช้งานเฉพาะทาง เลยไม่จำเป็นต้องซื้อดันหน้าติดครับ เครื่องเครื่องเดิม ถือว่าสวยนะครับสวยสวยมากเลยคันนี้ครับผม ฝากพี่น้องไว้พิจารณาด้วยนะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับผม เอส พี ตัว Special ครับปีหกสี่ ดันหน้าใหม่ผ่านหลังใหม่ อุปกรณ์สองชิ้น สนใจก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมติดเส้นสี่เลนนะครับ สี่เลนทั้งสองฝั่ง สังเกตหลังคาสีส้มๆนะครับผม ทั้งสองฝั่งทาง มาไม่ถูก มาไม่ถึงยังไงก็โทรมานะครับผมย้ำอีกที ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมขอบพระคุณครับขอให้เฮงๆรวยๆครับผม ไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับผมสวัสดีครับ